คุณคะกาแฟค่ะ
ขอบคุณครับนี่ก็ดูสิ ตายจนได้ ผลแห่งกรรมการทำชั่วของเขา
ไม่มีนายนวคุณสักคนนี่คดีที่เกี่ยวข้องตัวคุณก็ระงับใช่ไหมคะ
ใช่ การตายของนายนวคุณเนี่ยอาจจะระงับได้ด้วย โดยการสรุปสำนวนคดีเป็นการฆ่าตัวตาย
คุณคิดว่าเป็นการฆาตกรรมเหรอคะ
คนที่ด้านชาต่อการทำชั่วเนี่ยอย่างนายนวคุณเนี่ยนะ ไม่เคยหวาดกลัวหรือสำนึกอะไรได้ถึงขั้นฆ่าตัวตายได้หรอกนะ
ไอ้เสมาเหรอ มันกล้าระบุว่าเป็นฆาตกรรมไม่ใช่ฆ่าตัวตาย ไอ้ว่าที่พันตำรวจตรีเสมาที่อ้วนแนะนำมันมาตั้งแต่สมัยเป็นประทวนนั่นเหรอ น้อยแน่กล้าพูดอย่างนี้ด้วยเหรอว่ามีหลักฐานมันแน่นหนา โอเคขอบใจมาก ฮัลโหล ขอพูดกับรองผู้จัดการฝ่ายขนส่งหน่อย บอกว่าน้อยพูด เสียน้อยเว้ย เสียน้อยอภิมุขอ่ะไม่ใช่น้อยสกบอก ปะทอยนี่วอนซะละ รู้เองเหรอ นี่เวลานี้นะไอ้ว่าที่พันตำรวจตรีเสมาเนี่ยมันเป็นพนักงานสอบสวน มันสอบสวนพนักงานทุกคนของเราดัก เองบอกให้ลูกน้องในบริษัทของเราทุกคนรวมทั้งเองด้วยนะ ปิดปากให้สนิท ถ้าใครปากโป้งนะ คนนั้นจะต้องย่อยยับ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  ดรครับ เฮ้ย พวกลือมาทำไมวะเนี่ย
กรุณาสงบปากสงบคำหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะโดนข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
เราจะมาเรียนให้เสียทราบว่า การตายของคุณนวคุณเนี่ยไม่ได้เป็นการฆ่าตัวตายอย่างที่เราได้รับแจ้ง จากหลักฐานและร่องรอยที่เราตรวจพบ เขาถูกฆ่าตายครับ
สู้กับใครมาแบบใดจะทำลายทุกสิ่งสู้ความจริงเป็นอย่างไรไม่หวั่น จะหยุดยั้งความเลว ด้วยหน้าที่เรา ช่วยผู้ร้ายทำ
ครับซ้ายซ้ายนะฮะพอ ด้านซ้ายจับนะฮะแล้วขวาทับ ยึดนะฮะท่านอย่าให้แข็งอย่าให้แน่นมากนะฮะเอาพอดีพอดีนะครับสบายสบายแต่ว่าต้องให้
เออฮะ งานนี้พวกมึงอย่าซ่าแล้วก็อย่าห้าวกันให้มากนะ อย่าลืมว่าพวกมึงมีประกันตัวกันอยู่
เดี๋ยวนี้พวกตำรวจพลังพูดไม่รู้เรื่องเว้ย พวกลือต้องสงบปากสงบคำไว้หน่อยนะ
เข้าใจนะ
ไป
โอเค
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี ตามสบายนะ
เป็นไงฮะได้เหงื่อบ้างไหม
มากันพร้อมหน้าเลยฮะ แล้วไง ไอ้เนี่ยถูกฆ่าตายเนี่ย จะต้องให้ผมไปสืบหาคนร้ายให้งั้นเหรอคุณตำรวจ นะ
ไม่ได้ครับ เรื่องนั้นเป็นเรื่องของตำรวจอยู่แล้วนะครับ แต่ที่เรามาเนี่ยเราก็มาสอบถามเสี่ย ในฐานะที่เสี่ยเป็นนายจ้างโดยตรงของนายนวคุณ ว่านายนวคุณเนี่ยไปมีเรื่องวิวาทบาดหมางกับใครบ้างหรือเปล่า
โอ้ คุณเอ้ยถมเถไปหมดไอ้เนี่ยมันชอบละลานเขา ผมใช้ไปทำคืบหนึ่งมันก็ไปทำศอกหนึ่งมันถือว่ามันขาโจพวกขาใหญ่อ่ะคุณเข้าใจไหมล่ะ เยอะแยะไปหมดเลยไอ้โจทย์ของมันเนี่ยเพียบ
แต่เราต้องการทราบเฉพาะรายที่รุนแรง จนถึงขั้นทำให้อีกฝ่ายเนี่ยแค้นขนาดที่จะเอาชีวิตได้นะครับเสี่ย
มีเยอะ
นี่คุณประสานงานยังไงอะฮะ ทางกระทรวงถึงส่งไอ้ด็อกเตอร์น่ะมาลงที่พระกำแพงเนี่ย
แล้วดันมาเป็นผู้ว่าที่พระกำแพงซะด้วยนะ พอดีไม่ต้องทำมาหากินกัน ผมรู้มาว่าไอ้นี่ทั้งตรงทั้งซื่อ สุดท้ายอยู่ที่ระนองเนี่ย มันเล่นผู้มีอิทธิพลซะราบเลยนะ
ก็ท่านก็รับปากผมอย่างดี แต่เวลาคำสั่งออกมาทำไมมันกลายเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วนี่จะย้ายใหญ่หัวหน้าตำรวจในพระกำแพงเลยนี่ คือถ้าได้นายตำรวจแล้วก็ผู้กำกับแบบไอ้ด็อกเตอร์น่ะนะแล้วตรงแบบไอ้สารวัตรใหญ่อะนะ พวกเรานี่กระอักเลือดเหรอ
ผมว่าไอ้ชุดใหม่เนี่ยนะ เราน่าจะ control ได้อะ สั่งสืบประวัติแล้วก็เจาะหาจุดอ่อนแล้วบุกเข้าไปเลย แต่ตอนนี้เนี่ยเราว่ามาคุยกันว่าเรื่องเสี่ยน้อยที่ถูกตำรวจจับเนี่ยเราจะทำยังไงกันดีกว่า
นี่รายชื่อ ลองไปสอบสวนดูนะ
เสียครับ แล้ววันที่เกิดเหตุเสียได้ไปห้องนวคุณที่บริษัทหรือเปล่าครับ
เรื่องอะไรผมจะไปห้องมัน ผมอยากเจอมันผมก็เรียกมันมาที่นี่สะดวกกว่า
ประธานโทษนะครับเสีย ในวันที่เกิดเหตุประมาณ 4-5 โมงเย็นเสียอยู่ที่ไหนครับ
อะไร นี่สงสัยเหรอว่าผมเป็นคนร้าย ผมด็อกเตอร์อภิมุขนะครับไม่ใช่ด็อกเตอร์ห้องแถวคุณเรื่องอะไรผมจะไปฆ่าไอ้เนี้ย
แล้วคุณอยู่ที่ไหน
ผมก็อยู่บ้านผมนี่ไง
แต่คนในบริษัทมีคนเห็นว่าคุณน่ะเข้าออกห้องทำงานคุณนวคุณในช่วงเวลานั้นนะครับ
ใครเห็นบอกมาสิ เดี๋ยวเรียกตัวมากระทืบซะ
แล้วทำไมรถเก๋งของเสี่ยถึงได้ไปจอดอยู่หน้าบ้านของนายนวคุณในตอนเกิดเหตุล่ะครับ
เสียจำเชือกเส้นนี้ได้ครับ
ถ้าเสียน้อยเข้าคุก ผมสามารถหาทางพูดจาให้เขาอยู่ในนั้นได้อย่างมีความสุข
แล้วถ้าไอ้เสี่ยน้อยมันเกิดซัดทอดขึ้นมาพี่ แล้วมันดันรู้อีกว่าพวกเราไม่ได้วิ่งเต้นช่วยเหลือให้มันพ้นภัยเนี่ย มันไม่ลากพวกเราเข้าไปเสวยสุขในคุกกับมันด้วยเหรอพี่ จะเอางั้นเหรอ
อย่างนั้นพวกเราก็ต้องช่วยเขา ปล่อยให้เขาติดคุกไม่ได้
เสียสวัสดีครับคือเห็นว่าตำรวจจะไม่ให้เสียประกันตัวเสียมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ผมมั่นใจในความบริสุทธิ์ของผมนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในความยุติธรรมของศาล และยังเชื่อต่อไปว่าผมจะรับความยุติธรรมจากศาลตำรวจจากตำรวจหรือไม่ก็จากศาลแน่นอนเลยครับ
เชิญครับ เดี๋ยวขออีกนิดนึงครับขออีกนิดนึงครับเดี๋ยวครับขออีกนิดนึงครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ผมเป็นทนายของเสียน้อยครับอ๋อทนายใช่ไหมฮะครับผมทนายเชิญเลยครับผมเชิญเลยฮะเดี๋ยวขออีกนิดนึงครับขออีกนิดนึงครับไม่ได้เลยครับ รอด้วย
คดีวันนี้มีรายละเอียดว่าไงบ้างคะ
ศาลยอมให้ประกันตัวออกไปครับ
ค่ะเพราะอะไรคะ
ผมว่าเป็นเพราะว่าศาลท่านได้พิจารณาแล้วนะครับว่ายังไงหลักฐานก็มัดตัวไอ้เสี่ยนรกนั่นไม่มีวันดิ้นหลุดแน่นอนท่านถึงให้ประกันครับ
อย่างนี้จะติดคุกไหมฮะ
ทุกคนเห็นไหม เห็นแล้วเปล่าว่าผมเนี่ยบริสุทธิ์ ผมบริสุทธิ์บริสุทธิ์เห็นหรือเปล่าศาลยังต้องปล่อยเลย จะมาจับคนผิดได้ยังไงก็ท่อไม่เข้าท่า ผมบริสุทธิ์แล้วเห็นไหมล่ะ
ไม่มีความผิดใดๆแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีอีกแล้วบริสุทธิ์ผุดพองเลย
แล้วหลักทรัพย์ที่วางประกันไปเท่าไหร่ฮะ
เฮ้ยไม่กี่ล้านช่างมันเดี๋ยวก็ได้คืนแล้ว
เล็กน้อยเหรอคะ
เล็กน้อยเล็กน้อยเรื่องเล็กมากเลยเงินไม่กี่ล้านนี่นะ
คดีนี้จะจบไหมครับ
จบสิครับไม่จบได้ไงผมขายเสียน้อยนะ เราไม่จบดูดิ <laughs> อ้าวไปไหนล่ะวันนี้อย่าลืมนะตอนเย็นจะมีปาร์ตี้เละไปเลยเละไปเลย <laughs> ไปวะ ไป ไอ้ชายมึงกับกูไปหาที่กบดานกันสักพักหนึ่ง ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วตอนเนี้ย
อยู่ไม่ได้เลยเว้ย อยู่มีหวังแน่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปเร็ว ครับ ท่านคิดว่าไงครับเกี่ยวกับการใช้ระเบิดถล่มกันอย่างเงี้ยฮะไม่กลัวอาญาแผ่นดินเนี่ยเกิดจากอะไรครับ
ตอนนี้ผมคงต้องศึกษารายละเอียดแล้วก็ดูพื้นที่ก่อนนะครับคงยังให้คำตอบอะไรไม่ได้
คือว่าเราเพิ่งได้รับรายงานเลยรีบมานะยังไม่ทราบรายละเอียดอะไร ขอดูก่อนแล้วกันนะ
แล้วเมื่อไหร่จะรู้ฮะ
ก็คุณคอยก่อนดิ เอาเจ้าที่ดูแลเด้การคนออกไปเหตุการณ์คนออกไปอย่าเข้ามาเกี่ยวข้อง คนที่ไม่เกี่ยวข้องขยับออกไป